สวัสดีครับ อยู่กับช่องบ้านบ้านรีวิวบายฮันเองครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาดู อัตราสิ้นเปลืองรถไทรทัน 2.4 เบนซินนะครับ ก็อันนี้เราเดินทางมาจากสมุทรปราการนะครับ เราจะกลับบ้านที่ต่างจังหวัดนะครับ อุตรดิตถ์นะครับ ก็ตอนแรกเราเติมเต็มถังมานะครับ เติมเต็มถังมาขี่จนขีดแดงนะครับ ขีดแดงนะครับ มาเติมที่ก่อนเข้านครสวรรค์นะครับ ได้ 252 กิโลนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูนะครับว่า จะเป็นยังไง ไปดูนะครับว่า 252 กิโลแรกเราเติมแก๊สกลับไปเท่าไหร่
480เลย
480เหรอ โอ้ ก็ 252 กิโลแรกนะครับ เติม LPG กลับไป 480 บาทก็ 36.7 ลิตร ลิตรละ 13 บาท 7 สตางค์นะครับ ได้น้ำ 2 ขวด
Hello.
เอาไป
มันทอง20 บาท
ครับ ได้น้ำมาด้วยนะครับ 2 ขวด ก็เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับ ต่อไปก็น่าจะเข้า นครสวรรค์ จริงเขาไม่ใช่ รถมันไม่ติดก็เลยไม่มีใครเข้าสะพานเดชาติวงศ์เลย ครึ่งทางของขาไปนะครับ อยู่ที่นครสวรรค์ ก็ เอาที่ ตรงนี้เลยสะพานเดชาติวงศ์ เพราะว่าจากป้ายเขาบอกว่าจากตรงเนี้ย239ก็ถึง กรุงเทพแล้ว ตอนนี้เราก็ มาเติมแก๊สกันครั้งที่2แล้วนะครับ อันนี้เรามาเติมกันที่ในตัวจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ที่นี่ราคาแก๊สเท่าไหร่
4.09
14.09 ถังแรกวิ่งได้252กิโล ถึงขีดแดงเนาะ ก็ตอนนี้เราเติมเต็มแล้วนะ อัดปะ น่าจะเอาที่600 ก็ได้ 600 บาท ได้ 42.58 ลิตร ในราคาลิตรละ 14 บาท 9 สตางค์นะครับ นี่ เขาบอกว่าสถานที่แห่งนี้ได้จ่ายภาษี
ที่นี่สายนอกอ่ะมันจะถูกกว่านี่บาทนึง
ตอนนี้เราก็วิ่งได้ 718 กิโลนะครับ เราก็ถึงการเติมแก๊สครั้งที่ 3 กันแล้ว ก็แก๊สถังที่ 3 เราเติมไปที่ 380 บาทนะครับ ก็ได้ 2 ในราคาแก๊ส 13 บาท 20 สตางค์นะครับ ครับ
ที่สีเนี่ยที่อะไรกับใจ น้ำเกมที่ข้าวเข็ดมีน้ำมัน
ตอนนี้เราก็วิ่งมาได้ที่ระยะทาง 783 กิโลแล้วนะครับ ช่วงนี้รถก็ค่อนข้างจะแน่นเนาะ เดี๋ยวเรามาใช้ทางเลี่ยงเมืองนครสวรรค์นะครับ แล้วก็จะมาข้ามสะพานปิงอะไรเนี่ย วาราศีสวรรค์ สะพานปิงราศีสวรรค์เหรอ
วารีศรีสวรรค์
สะพานปิงวารีศรีสวรรค์เหรอ ใช่ไหม เราก็จะไม่ได้ข้ามสะพานเดชาติวงศ์แล้ว ข้างหน้าก็เป็นสองสะพานเนาะ สะพานซ้ายกับขวา ข้างซ้ายนี่จะไปกำแพงเพชร ใช่ สะพานซ้ายไปกำแพงเพชร เราต้องชิดขวาเนาะเส้นนี้ ไปกรุงเทพ ออกซ้ายสุดเลยก็จะเป็นการช่องกลับรถ มาแล้วครับ เอาเข้าสู่ไทยแล้วนะครับ มาดูกันด้วยนะครับว่าเราจะมีอัตราสิ้นเปลืองเท่าไหร่นะครับขับรถช่วงเทศกาล ไปเรื่อยๆ 4 โมงแล้ว
เขาไม่มีไฟเขียวไฟแดง ให้ไปเรื่อยๆ
กรุงเทพอีก133กิโลเดี๋ยวเราเข้าปั๊ม PT ปั๊มนี้เลยนะครับ เพื่อที่ทำการเติมแก๊สแล้วเราก็น่าจะ ยิงยาวเลยแล้วเราก็จะไม่เติมอีกแล้วนะครับ สำหรับทริปการ เฉลี่ยค่าน้ำมัน ค่าพลังงานของเราเนาะ เดี๋ยวจอดนี่แป๊บนึงก่อน เดี๋ยวค่อยมาเติม ตอนนี้เราจอดรถฟรีอยู่นะ จอดแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวค่อยไปดับเครื่องเติมแก๊ส ก็ บรรทุกมาค่อนข้างก็ว่าหนักอยู่นะ แบบว่าไม่ต้องจัดทรงอะ แบบว่าเป็นรถจัดทรงอะพอดีเลย ดูแหนบ บรรทุกติดแล้วนะ ดูแหนบบรรทุกอีกฝั่งหนึ่งเห็นปะ นี่นะครับ เอาเรื่องอยู่นะครับน้ำหนักที่เราวิ่งมาวันนี้ โอเคเดี๋ยวไปเติมแก๊สแล้วเราก็จะสรุปกันนะครับ เพราะว่าไม่อยากจะ วิ่งไปถึงปลายทางแล้วก็มาอัดแก๊สเต็มถังนะ เอาตรงนี้แหละ อาศัยว่าเราจะเติมปั๊ม PT ด้วยเผื่อเราได้น้ำแล้วก็ได้แต้มด้วย ไปเติมแก๊สกัน ก็ มาดูครับ ปั๊ม PT ปั๊มนี้ ราคาลิตร12 บาท 23 สตางค์ ครั้งนี้ก็เป็นเติม รอบที่4เป็นการเติมรอบที่4ของเรานะครับ มาดูกันนะครับ ระยะทางตอนนี้ก็990กิโลเมตรละ
มีบัตรสมาชิกไหมพี่
นี่ครับ
เป็นเบอร์โทรนะพี่
เบอร์โทร ก็ เติมเสร็จแล้วนะครับ450 บาท 36.8 ลิตรนะครับลิตรละ12 บาท 23 สตางค์
ตอนนั้นมันธรรมดามันวิ่งได้104ใช่ไหม
ได้เท่าไหร่น้ำ2 ขวด
สองขวดพี่
โอเค ก็รอบนี้ได้มาน้ำมาอีก2 ขวดนะครับ480 บาท ก็จบที่เลขกิโล 991 กิโลเมตรนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวก็จะสรุปให้นะครับว่าอัตราสิ้นเปลืองของเราเป็นยังไงนะครับ ก็ใครที่รับชมคลิปนี้ก็ ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยนะครับ หลังจากที่เราใช้รถไปนะครับ วิ่งไปกลับต่างจังหวัดนะครับ ก็ เราวิ่งระยะทางทั้งหมดนะครับ ที่เราจะคิดนะครับ ก็ ที่ 991 กิโลเมตรนะครับ เติมแก๊สไป 4 ครั้งนะครับ ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดกันเลยนะครับ ครั้งที่ 1 นะครับ หลังจากที่เรา จากเริ่มศูนย์เลยนะครับ เราเติมแก๊สเต็มถังเลยนะครับ ครั้งที่ 1 เราวิ่งได้ 252 กิโลนะครับ เราไปเติมแก๊สได้ทั้งหมด 36.73 ลิตรนะครับ ลิตรละ 13 บาท 7 สตางค์นะครับ เติมไปทั้งหมด 480 บาทนะครับ ก็เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ กิโลละ 1 บาท 90 นะครับ สตางค์ หรือ 1.9 บาทต่อกิโลนะครับ ถ้าเป็นกิโลเมตรต่อลิตรก็จะตกที่ 6.86 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แล้วเราก็วิ่งไป เติมครั้งที่ 2 นะครับ ครั้งที่ 2 เราเติมที่ 600 บาทนะครับ ที่ราคาที่ 42.58 ลิตรนะครับ ที่ราคา 14 บาท 7 สตางค์นะครับ เราวิ่งได้ระยะทาง 288 กิโลนะครับ ก็เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ 2 บาท 8 สตางค์นะครับ หรือเฉลี่ยอยู่ที่ 6.57 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็เริ่มสูงขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ถังที่ 2 เราเริ่มมีน้ำหนักบรรทุกเพิ่มขึ้นนะครับ ประมาณ 200 กว่ากิโล ต่อไปนะครับ วิ่งมาถึงจุดที่ 3 นะครับ จุดที่ 3 นี่ก็ เราวิ่งไปได้ระยะทาง 178 กิโลนะครับ ก็เราก็เติมแก๊สไปอีก 28.8 ลิตรนะครับ โทษทีนะ 28 ลิตรนะครับ ก็ราคาลิตรละ 13 บาท 20 สตางค์นะครับ เติมไปทั้งหมด 380 ลิตร ก็หารเฉลี่ยไปแล้วได้เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ 2 บาท 13 สตางค์นะครับ ต่อกิโลนะครับ ถ้าเป็นเชื้อเพลิงก็
ไม่ได้เลย
6.18 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ระยะทางก็จะน้อยลงนะครับ เมื่อเทียบกับการเติมครั้งที่2นะครับ เชื้อเพลิงก็จะกินเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าอันนี้เราเริ่มบรรทุกวิ่งน้ำหนักบรรทุกจริงๆเลยนะครับ เพราะว่ารอบ2เราก็ยังมีวิ่งรถเปล่าไปบ้างนะครับ เราก็มาเติมทีหลัง แล้วเราก็มาเติมครั้งที่4นะครับ วิ่งไปที่991กิโลเมตรนะครับ เป็นระยะแต่ว่าระยะทางวิ่งเติมจากครั้งที่3มา4ก็วิ่งได้273กิโลนะครับ เติมไปที่ 36.8 ลิตรนะครับ ราคาลิตรละ 12 บาท 23 สตางค์นะครับ เป็นเงินทั้งหมด 450 บาทนะครับ หารมาแล้วเฉลี่ยอยู่ได้ 7.41 กิโลเมตรต่อลิตร อันนี้มันน่าจะแปลกๆนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าปั๊มมันอยู่ที่หัวอัดด้วยเนาะ ปั๊มแต่ละปั๊มมันเติมได้ไม่เท่ากันนะครับ อันนี้รอบที่2อ่ะ มันแพงเป็นเงินแพงเพราะว่าราคาแก๊สมันแพงนะครับ ครั้งที่3ราคาแก๊สถูกกว่า แล้วก็สรุปเฉลี่ยนะครับ วิ่งไปทั้งหมด991กิโลนะครับ เติมแก๊สไปทั้งหมด 1,910 บาทนะครับ เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ 1.93 บาทนะครับ เป็นไงกันบ้างนะครับ รถไททัน 2.4 นะครับ เบนซินของเรายังน่าใช้อยู่ไหมนะครับ กับเกียร์ Auto นะครับ รอบต่ำๆ การบรรทุกข้าวสารนะครับ น้ำหนักประมาณ200กว่าโลนะครับ แล้วก็เป็นระยะทางที่รถติดด้วยนะช่วงนี้ ถังที่2นะครับ ถังที่3ถังที่3มาถังที่4นี่ครับ ช่วงนี้รถติดนะครับ ช่วงนี้รถก็ติดเหมือนกันนะครับ แต่ถังที่2แต่ถังที่1มาถังที่2ช่วงนี้รถไม่ค่อยติดนะครับ โอเคนะครับ หากใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับเพื่อนไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ